ไม้มวยไทยไชยา โดยครูแปรง มวยเกี้ยวหมายถึงนักมวยที่ถนัดหลอกล่อลีลาพลิกพลิ้วเยื้องย่างแคล่วคล่องว่องไว เมื่อสบโอกาสจะรุกตีอย่างรุนแรงเด็ดขาดเป็นมวยลวดลายสูง บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบัญญัติไว้ว่า มาตราหนึ่ง ชนทั้งสองเป็นเอกจิตเอกฉันท์ตีมวยด้วยกันก็ดี และปล้ำกันก็ดี และผู้หนึ่งต้องเจ็บปวดก็ดี โค่นหักถึงแก่มรณภาพก็ดี ท่านว่า หาโทษมิได้ จนราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ให้มีการชกต่อยกันถึงตาย จึงให้มีการสวมนวมแทนการคาดเชือกมาจนถึงปัจจุบัน โรยแก้วชุบยางหมัดคาดเชือก นักมวยจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ ก่อนชกกันจะต้องใช้หมัดที่คาดเสร็จแล้วนั้นถูหน้าตนเองให้กรรมการดู ท่านปรมาจารย์เขตศรียาภัยได้ซักถามครูตู้ไทยประเสริฐนักมวยคาดเชือกยุคสนามมวยสวนกุหลาบถึงความเชื่อเรื่องการชกมวยคาดเชือกว่ามีการนำแก้วที่ตำละเอียดนำมาคลุกเชือกหรือเอาหมัดคาดเชือกชุบยางไม้คลุกทรายเพื่อให้เกิดความคมของหมัดคาดเชือกนั้นจริงหรือไม่ ครูตู้กล่าวว่า ตลอดชีวิตที่อยู่ในวงการมวยมาไม่เคยเห็น และไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนคงเป็นเพียงความเชื่อผิดๆและลือกันไปเท่านั้น สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา อนุมานทยาน มวยหลัก วงการมวยแต่โบราณได้แบ่งประเภทของนักมวยไว้สองอย่างคือมวยเกี้ยวกับมวยหลัก มวยหลักส่วนมากจะจดท่ารัดกุมไม่เปิดช่องว่างให้กระทำ มักเยื้องย่างช้าค่อยๆสืบเข้าหาคู่ต่อสู้ เน้นสายรับการตีของปรปักษ์เป็นหลัก สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา ผจญช้างสาร แต่เดิมการชกต่อยมวยนั้นเรียกว่าตีมวย ด้วยถือเอาลักษณะการเข้าโรมรันพันตูด้วยอวัยวะของร่างกาย ทั้งเตะต่อย เข่า ทุบ สับ จับ ถอน และกอดปล้ำด้วยมือมีอิสระในการต่อสู้ไม่ถูกจำกัดอยู่ในการสวมนวมอย่างปัจจุบัน สืบทอดเป็นศิลปะไม้ muay thai ไชยา อุปราชขาดคอช้าง ครุฑเหินเห็บ ปีมวยไหว้ครู เครื่องดนตรีที่ประกอบการตีมวยตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยานั้น คือชุดกลองแขกปีชวา โดยใช้เครื่องดนตรีสามชิ้นปีมวยเข้าต่อสู้ประกอบจังหวะการตีมวยเรียกกลองแขกปีชวา